หนังสือเนี่ย ตอนเรานั่งดู ยุคนายกเปรมเฉยๆเนี่ยผมว่ามันก็คงประมาณหนึ่ง แต่พอเริ่มมาอ่านงานที่ ถูกเอามารวมวิเคราะห์และสังเคราะห์ร่วมกันเนี่ยผมคิดว่ามันเห็นความชัดเจน นะครับแล้วส่วนหนึ่งต้องชมสำนักพิมพ์ว่าหนังสือทำได้สวย นะครับแล้วข้อมูลที่คุณหมอดินันเอามาเรียบเรียงเนี่ย มันชวนให้เราคิดผมคิดว่า น่าสนใจคือหนังสือมันออกมาในจังหวะที่รับกับสถานการณ์รัฐบาลปัจจุบัน นะครับว่ารัฐบาล หลังเลือกตั้งมีนาหกสองเนี่ยมันจะมีการ หรือมีสภาวะที่คล้ายกับรัฐบาลยุคนายกเปรมหลังประมาณปี สองสามหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้พอย้อนกลับไปดูเนี่ยผมว่ามันมีประเด็นที่ ที่น่าสนใจที่จะตั้งคำถามทั้งในทางวิชาการแล้วก็ทั้งในบริบทของปัญหาสังคมไทยเองก็ตาม นะครับ ผมคิดว่าพอดูยุคนายกเปรมที่เราเริ่มเห็นเนี่ยเราโยงกับประเด็นปัจจุบัน คงต้องขออนุญาตโยงนิดหนึ่งว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เกิดจากการ เปิดเวทีของคณะรัฐศาสตร์จุฬาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วคือเมื่อวันสองสัปดาห์ของสองพฤหัสก่อน นะครับเผอิญท่าน ผู้อภิปรายท่านหนึ่งเนี่ยคือท่านอาจารย์วีรพงษ์รามกุลเนี่ยเป็นตัวละครอีกคนหนึ่งที่อยู่ในยุคนายกเปรม แล้วพอคุยคุยไปก็เริ่มมีคำถามจากพิธีกรว่าเอ๊ะแล้วถ้าป๋ายังอยู่ ขออนุญาตนะครับใช้ใช้คำตรงว่าถ้าป๋ายังอยู่เนี่ย วันนี้การเมืองจะหน้าตาอย่างไร นะครับผมว่ามันก็ชวนให้คิดนะครับทีนี้พอเราย้อนกลับไปดูการเมือง ที่เป็นรอยต่อหลังเหตุการณ์ปีหนึ่งเก้าหรือหลังเหตุการณ์หกตุลา นะครับผมว่าการเมืองชุดนี้น่าสนใจเพราะว่าการเมืองไทยเนี่ย เราเห็นการพลิกใหญ่ที่สิบสี่ตุลา ของปีหนึ่งหก ผมว่ามาพลิกกันอีกทีในชีวิตเราสองคนระหว่างทั้งอาจารย์ธเนศและผมเนี่ย ซึ่งอยู่ในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆเนี่ยก็คือการพลิกกับชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งคือปีหนึ่งเก้า นะครับ พอเราเห็นการพลิกอย่างนี้มันน่าสนใจว่าเอ๊ะเราเห็นปีหนึ่งเก้าในไทย ถอยกลับไปก่อนหน้านั้นปีหนึ่งคือปีหนึ่งแปดที่อินโดจีนแตกเนี่ย คำถามเล่นๆว่า หลังปีหนึ่งเก้าเนี่ยไทยมันควรจะเป็นอินโดจีนนะ นะผมว่าทางอาจารย์ธเนศกับผมเราเห็นสถานการณ์เหมือนกับประมาณการว่าสักปีสองศูนย์ไปเนี่ยสถานการณ์สงครามน่าจะเข้มข้น แต่เอ๊ะพอเอาเข้าจริงๆเนี่ย สถานการณ์มันกลับพลิก นะครับพอถึงปีสองศูนย์เนี่ยเราเห็น พลเอกเกรียงศักดิ์ทำรัฐประหาร แล้วพอปีสองหนึ่งรัฐธรรมนูญออกปีสองสองเราเห็นรัฐบาล ต้องใช้คำว่ารัฐบาลเลือกตั้งหลังเหตุการณ์หกตุลา นะครับแต่เลือกคนก็วิจารณ์มาเลือกแล้วก็กำกับกึ่งกึ่งแต่หลายคนก็บอกก็ดีกว่าไม่ได้เลือก นะครับพอพลเอกเกรียงศักดิ์ขึ้นอยู่สักระยะหนึ่งพอถึงปีสองสามนายกเปรมก็ขึ้น ผมคิดว่าเราเห็นการขึ้นสู่อำนาจของนายกเปรมในมิติที่น่าสนใจคือเป็นการเปลี่ยนผู้นำ อาจจะต้องใช้คำว่าเปลี่ยนผู้นำทหารหรือเปลี่ยนนายกโดยไม่ต้องอาศัยการรัฐประหาร นะครับผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจเพราะว่ามันก็มีมิติการเมืองในสภาและมิติการเมืองนอกสภาของ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาต้องยอมรับก็คือบทบาทของกลุ่ม นายทหารจปรเจ็ดหรือพวกยังเตอร์ นะครับงั้นพอโจทย์อย่างนี้เกิดเนี่ยมันก็พาตัวละครซึ่งผมเชื่อว่าย้อนกลับไปยุคนั้นเนี่ย คงไม่มีใครคิดว่าทหารจากกองทัพภาคที่สองคนหนึ่งเนี่ยจะขึ้นมาเป็นนายก เพราะปกติการเมืองกรุงเทพเนี่ยเป็นการเมืองของทหาร ของกองทัพภาคที่หนึ่ง ผมคิดว่าตั้งแต่ยุคจอมพลสฤษดิ์เนี่ยชัดก็คือเป็นการเมืองของ คนที่มาจากกองทัพภาคที่หนึ่งโดยตรงหรือมาจาก กองทัพในส่วนกลาง นะครับแต่พอถึงยุคนายกเปรมเนี่ยถ้าใช้ภาษาเก่าเนี่ย มันกลายเป็นการเมืองที่เอาทหารบ้านนอกคนหนึ่งเนี่ยมา ขึ้นสู่อำนาจแล้วการขึ้นสู่อำนาจรอบนี้เนี่ยมันน่าสนใจคือ พอเวลาผ่านไปสุดท้ายเนี่ยมันทิ้งมรดกใหญ่ที่สุดก็คือ เอ๊ะพอนายกเปรมมาประมาณปีสองสามเนี่ย เราเริ่มเห็นการขับเคลื่อนคือคำสั่งชุดที่ใหญ่ที่สุดใน เงื่อนไขของสงครามคอมมิวนิสต์ในไทย อย่างที่ผมบอกว่าทั้งอาจารย์ธเนศทั้งผมเนี่ยมีชีวิตอยู่กับสถานการณ์สงครามปฏิวัติในไทยเนี่ยปีสองศูนย์มันน่าจะมีสงครามใหญ่หรือสองหนึ่งเนี่ยจะน่าจะเป็นสงครามใหญ่ แต่พอถึงสองสามเนี่ยเราเริ่มเห็นคนทยอยออกจากป่า สองสามเราเริ่มเห็นรัฐบาลเปลี่ยนนโยบายทางยุทธศาสตร์ สองสามเราเห็นคำสั่งที่เรียกว่าสำนักคำสั่งสำนักรัฐมนตรีนะครับ หกสิบหกทับสองห้าสองสาม หรือสลหกหกทับสองสามเนี่ยกลายเป็นตัวแบบของยุทธศาสตร์ใหม่ๆในการสู้กับคอมมิวนิสต์และสุดท้ายเนี่ย คำสั่งมันเริ่มไปเปลี่ยนทิศทางของสงครามคอมมิวนิสต์ในไทยนะครับว่าที่จริงนอกจาก หกหกทับสองสาม เนี่ยเราเห็น หกสิบห้าทับสองห้า ไม่ต่างกันนะครับอาจจะมีคำสั่งย่อยอีกก็ตาม นะงั้นในบริบทเนี่ยมันน่าแปลกว่าเอ๊ะสงครามคอมมิวนิสต์ที่เราคิดว่ามันจะใหญ่ในไทยเนี่ย พอ คำสั่ง หกสิบหกทับสองสาม ออก พอถึงปีสักสองห้าต่อเข้าปีสองหกเนี่ย สงครามคอมมิวนิสต์เนี่ยมันกลับคลายตัวออก แล้วระบอบการเมืองไทยที่คิดว่ามันจะ น่าจะไป อยู่สภาวะที่ผู้นำทหารขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะขวามากมันก็มันก็ไม่ขวาเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกันมันก็คาดหวังให้เป็นประชาธิปไตยเต็มที่เนี่ยบนเงื่อนไขสถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยมันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่มันก็คงเป็นอย่างที่ในระยะ ต่อมาเนี่ยเราเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบ นะครับว่าที่จริงโดยตัวภาษาเนี่ยเป็นภาษาทางทฤษฎีอยู่พอสมควร นะครับเป็นแต่เพียงผมคิดว่าคนรุ่นนั้นที่เรียกเนี่ยคงยังไม่มีนัยยะทางทฤษฎีเท่าไหร่เพราะว่าการ เรียนเรื่องการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองหรือพวกที่พวกผมใช้คำว่าเปลี่ยนผ่านวิทยาเนี่ยมันเพิ่งเริ่มก่อร่างสร้างตัวเป็นสาขาวิชา นะครับแต่เราเห็นลักษณะของการเปลี่ยนผ่าน ถ้าเทียบยุคนายกเปรมเนี่ยผมคิดว่าเราเห็นการเปลี่ยนผ่านของการเมืองในยุโรปได้คือในบริบทของสเปนกับโปรตุเกสเราเห็นการเปลี่ยนผ่านของการเมืองชุดใหญ่ที่สุดของโลกคือการถอยออกของกองทัพในลาตินอเมริกานะครับในช่วงระยะเวลาสักไล่เลี่ยกันนะครับรวมถึงการเปลี่ยนผ่านที่เกิดในไทยก็เป็นตัวแบบหนึ่งของ บริบทของการเปลี่ยนผ่านของโลกเพราะฉะนั้นในสภาวะอย่างนี้ น่าสนใจว่าพอมันไม่เป็น เผด็จการเต็มรูปแต่มันก็เดินไปสู่ประชาธิปไตยได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งถ้าเราประมาณการว่าบริบทยุคนายกเปรมบนเงื่อนไขทางกฎหมายบนเงื่อนไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันค่อนไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากกว่าที่จะค่อนไปสู่ความเป็นเผด็จการแล้วมันก็ประคับประคอง การเมืองไทยสังคมไทยและเศรษฐกิจไทยผมว่าทั้งสามส่วนนะครับการเมืองไทยเศรษฐกิจไทยและสังคมไทยโดยเฉพาะยิ่งในบริบททางเศรษฐกิจเนี่ยยุคนายกเปรมต่อมาเนี่ยเรายุคว่าเราเรียกกันว่ายุคเศรษฐกิจช่วงช่วงชัชวาลนะครับเพราะว่ามีการค้นพบเรื่องน้ำมันมีการเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยนะครับในบริบทของสังคมเนี่ยผมคิดว่ายุคนายกเปรมเนี่ยเราเริ่มเห็นจุดตั้งต้นของการที่สังคมเนี่ยจะมีเสถียรภาพแล้วก็เติบโตในทางเศรษฐกิจ นะครับซึ่งจะรับช่วงกับการต่อมาคือการเติบโตในยุคเศรษฐกิจของยุคนายกชาติชาย เพราะฉะนั้นในบริบทอย่างนี้เนี่ยผมว่าการหวนกลับมานั่งอ่านหนังสือของคุณหมอดินันเนี่ยมัน มันน่าสนใจเพราะว่าอ่านไปอ่านมาคำถามมันกลับมาตึกถึงปัจจุบันว่าเอ๊ะ แล้วประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมัน เดินเหมือนยุคนายกเปรมหรือถอยหลังมากกว่ายุคนายกเปรมหรือเดินหน้ามากกว่ายุคนายกเปรม นะครับแต่เอาเข้าจริงๆผมเชื่อว่าถ้าเอายุคนายกเปรมเป็นตัวตั้งคือจาก ว่าจริงๆเนี่ยต้องเรียกยุคเกรียงศักดิ์เปรมเพราะว่าเป็นรอยต่อ
อืม อืม
นะครับก็คือยุคฉาบไต่ครึ่งใบที่มาจากปีรัฐธรรมนูญปีสองหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นชัดว่าในช่วงรัฐธรรมนูญปีสองหนึ่งเนี่ยมันถูกออกแบบให้การเมืองไทยเนี่ย มัน มีรูปลักษณ์เฉพาะอยู่พอสมควรแต่มันก็รับกับเงื่อนไขการเมือง นะครับว่าที่จริง จะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย มันเห็นตัวแบบมาก่อนแต่เป็นตัวแบบของความล้มเหลวก็คือ ตัวระบอบที่เกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญปีหนึ่งสองที่มากับการเลือกตั้งในยุครัฐบาลจอมพลถนอมว่าที่จริงถ้าใช้คำว่าระบอบไฮบริดอย่างที่ผมชอบใช้ใครที่สนใจเนี่ย ในงานชิ้นที่ผมเขียนเรื่องไฮบริดหรือระบอบพันทางเนี่ยผมคิดว่าตัวแบบจริงๆเนี่ยคือยุคจอมพลถนอม นะครับเป็นแต่เพียงถ้าเปรียบเทียบระหว่างยุคจอมพลถนอมกับยุคนายกเปรมเนี่ย ผมคิดว่ายุคนายกเปรมเนี่ยค่อนข้างจะไปเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น มันน่าสนใจว่าพอเปรียบถึงปัจจุบันถ้าเราเทียบสามระบอบ นะครับระบอบปีหนึ่งสองของจอมพลถนอม ระบอบ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม ของยุคเกรียงศักดิ์เปรมและระบอบ หกสอง ของ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปัจจุบันเนี่ยผมกำลังเริ่มสงสัยว่า ไฮบริดหรือระบอบพันทางปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อนไปที่ทางที่เป็นประชาธิปไตยแต่มันค่อนไปทางเผด็จการ ถ้า เปรียบโดยนัยยะ นะครับว่าถ้ายุคพลเอกเปรมเปรมประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ย ผมกำลังตั้งข้อสังเกตว่ายุคปัจจุบันนะครับเป็นระบอบเผด็จการครึ่งใบ นะครับเพราะว่าตัวระบอบเนี่ยมันค่อนไปสู่ความเป็นเผด็จการมากกว่าที่จะค่อนไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยพูดง่ายๆคือเป็นระบอบที่ถูกออกแบบเพื่อไม่ให้ เผด็จการเนี่ย หายไปนะครับต้องใช้คำว่าออกแบบเพื่อไม่ให้เผด็จการหายไปแต่ออกแบบเพื่อให้เผด็จการเนี่ยเปลี่ยนรูปแล้วแฝงตัวอยู่กับการเมืองไทยสมัยใหม่ได้แต่แน่นอนนะครับในการเปลี่ยนอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเผชิญกับแรงต้านเผชิญกับแรงเสียดทาน ยุคนายกเปรมอาศัยรัฐราชการยุคนี้ก็อาศัยรัฐราชการไม่ต่างกันแต่ต้องไม่ลืมว่ารัฐราชการในยุคที่เป็นโลกาภิวัตน์ เต็มรูปในแบบปัจจุบันเนี่ย รัฐราชการก็เผชิญกับความท้าทายมากขึ้น คนที่ใช้รัฐราชการยุคเก่าอาจจะประสบความสำเร็จเช่นในกรณีของจอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมแต่พอถึงยุคนายกเปรมอาจจะเห็น ระบบราชการที่เข้มแข็งแต่ยุคปัจจุบันราชการอาจจะไม่สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นระบอบ ปัจจุบันอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจึงเป็นเหมือนการเผชิญกับความท้าทายชุดใหญ่ นะครับซึ่งว่าที่จริง วันนี้ถ้าทำเนียบจะยอมซื้อหนังสือสักเล่มหนึ่งผมคิดว่าทำเนียบ ควรจะซื้อหนังสือเล่มนี้ไปลองนั่งอ่านในภาวะที่กำลังเผชิญเชื้อโรคว่าถ้านั่งมองสังคมไทยเนี่ยจะเห็นการบริหารจัดการชุดหนึ่งว่าทำไมเมื่อย้อนหลังนะครับแม้ว่าในยุคถ้าย้อนกลับไปสู่ช่วงเวลาที่พลเอกเปรมยังอยู่ผมว่าข้อโต้แย้งก็เป็นธรรมดานะครับการวิพากษ์วิจารณ์ข้อโต้แย้งต่างๆเนี่ยมีพอสมควรแต่เวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ยมันก็เห็นประเด็นที่เป็นทั้งคุณูปการนะครับหรือเป็นประเด็นที่เป็นปัญหาที่เป็นด้านลบอาจจะยังมีอยู่แต่มันก็เห็นส่วนที่เป็นคุณูปการที่รู้สึกว่าช่วงระยะเวลานะครับว่าที่จริงต้องให้เครดิตทั้งพลเอกเกรียงศักดิ์ด้วยเนี่ยจากหลังรัฐธรรมนูญจากปีสองหนึ่งจนถึงปีสามหนึ่งในช่วงระยะเวลาสิบปีตรงนั้นเนี่ย มันสร้างรากฐานการเมืองไทยพอสมควร เสียดายว่าถ้าการเมืองไทยไม่สะดุดด้วยรัฐประหารปีสามสี่เนี่ยผมว่ามันจะเป็นโอกาสของการสร้างประชาธิปไตยใหญ่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยความยุ่งยากมันกลายเป็น ยุครัฐธรรมนูญปีสองหนึ่งเนี่ยออกแบบโดยหวังว่าเราจะเคลื่อนสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่มากขึ้นแต่ปัจจุบันเนี่ยออกแบบเพื่อหวังว่าเราจะเคลื่อนสู่ความเป็นเผด็จการที่มากขึ้นซึ่งผมว่าเป็นความท้าทายของสังคมไทยนะครับ